คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงละครที่ยิ่งใหญ่อลังการเพราะสองค่ายยักษ์อย่างทีวีซีนของพี่ปิ่นและมาสเตอร์วันของแม่ก้อยธาริกาได้จับมือกันร่วมทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครฟอร์มยักษ์พร้อมกันถึงสามเรื่องสามรส ได้แก่สู้ยิบตา จงกลกิ่งเทียน และคุณหนูฉันธนา และนี่คือโฉมหน้าของนักแสดงทั้งหมด เออเออมหาศาลมาก แอบพระพี่ปิ่นคะ แม่ก้อยคะ นี่ใจคอ กะจะไม่แบ่งนักแสดงไอ้ค่ายอื่นเขาได้ใช้กันมั่งเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไปหรือเปล่ามันมาไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะเนื่องจากวันนี้มีละครถึงสามเรื่องและมีนักแสดงมากมายเจนันซ้ายจึงจะขอพาคุณผู้ชมมาไล่ดูพระเอกนางเอกอย่างละเอียดกันอีกสักครั้งละครเรื่องนี้มีพระเอกนางเอกแถวหน้ามาร่วมงานด้วยอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเบนซ์พรชิตา เอ๊ะอิสริยาโอเพชรดา น็อตวริศเกรทวรินทร์